Hello hi Angel Angel come here ลูก นี่ Angel come here see you see เห็นไหม โอ้ very cool look at that Look at that. What color? สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอนจะพาเพื่อนๆมาดูคนที่เขาทำความสะอาด snow ให้กับคอนโดแอนนะคะ ตอนนี้เขาทำอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามอยู่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะมาบ้านเรานะคะ บ้านเราก็จะมีหิมะตกแบบนี้ เต็มพื้น balcony เลยค่ะ นู่น เขาก็จะแบ่งโซนกันไปเนาะ คนกลุ่มนี้ก็คือเป็นพนักงานของ บริษัทนะคะ ซึ่งทางคอนโดของเราได้ว่าจ้างให้มาทำความสะอาด snow เนาะในช่วงฤดู snow หรือว่า จะเป็น กลางคืนนะคะ ถ้า หิมะตกเนาะก็จะมีรถนะคะ ก็คือกลุ่มคนกลุ่มนี้แหละค่ะ จะมีรถประมาณตีสองตีสามมากวาด snow กวาดถนนให้นะคะ เห็นไหม เขากำลังจะมาบ้านเราแล้ว hi-tech มากเลย เมื่อปีที่แล้วแอนเห็นเขามาใช้เดินเนาะประมาณ 3-4 คนแล้วก็มากวาดตรงถนนหน้าบ้านเนี่ยค่ะ ให้ แต่ปีนี้ดูเขา ทำ เขาเอาเครื่องมา ดูด snow ออกให้ มีเครื่อง เห็นไหม ตรงนู้นเห็นไหมเพื่อนๆก็จะมี นี่ค่ะ ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่ง เขาจะมาบ้านแอนแล้ว สำหรับใบไม้ก็จะมีนะคะ คือ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่รักษาใบไม้ รักษาหญ้านะคะ ให้เขียวงาม ให้เขียวสวยเนาะ ตอนฤดู ใบไม้ผลิประมาณเนี้ย ก็จะมีคนมารักษาตรงนี้ให้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของพวกเม็กซิกันนะ แต่ถ้าเป็น snow นี่ก็จะเป็นกลุ่มของคนผิว คนฝรั่งนี่แหละค่ะ นี่เขากำลังจะมาแล้ว เรา อันนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว hi-tech มากเลย เห็นไหม อ๋อ ฮัลโหล Hi Angel Angel come here ลูก นี่ Angel come here see you see เห็นไหม โอ้ very cool look at that look at that Not tired ไหม Angel ดูเรา สงสัยจะเป็นเครื่องใหม่แล้วพี่เขากำลังหัดใช้มากแน่เลย โอ้เครื่อง สุดยอดมากเลยเห็นไหม ไปแล้ว โอ้เขาหันไปทางนู้นเดี๋ยวมันเข้าบ้านเรา Thank you เขาหัน snow ออกไปทางนู้นเดี๋ยวมันเข้าบ้านเรานะเห็นไหม เดินได้สองรอบโอ้ นู่น ช่วงหน้า snow นี้ คนที่เขารับจ้างกวาด snow ก็มีเยอะนะคะ บ้านหลังนึงเนี่ยเขาจะกวาด snow ให้อยู่ที่ประมาณ 80 เหรียญถึง 100 เหรียญเลยนะคะ ถ้า snow ตกเนี่ยที่นี่เขาก็จะมีกลุ่มของ คน local เนาะแอปของคน local เขาก็จะประกาศนะคะว่า วันคืนนี้จะมี snow นะ ฉันสามารถที่จะไปกวาด snow บ้านคุณได้นะ แต่ว่าก็ต้องจ่ายเขานะคะ ประมาณ 80 เหรียญถึง 100 เหรียญ แต่ของหมู่บ้านเรานะคะ เราก็จะจ้างเป็นบริษัทนะคะ ก็คือบริษัทนี้เนาะ เขาก็จะมาดูแลให้ตลอดทั้ง ฤดูหิมะตกเลย หิมะตกอยู่ที่แอนอยู่เนาะโอไฮโอก็จะประมาณเดือนธันวามกรากุมภานะคะ 3 เดือนนี้หิมะจะตกหนักเนาะ แล้วก็หมู่บ้านแอนเนี่ยก็จะมี เงินที่จะต้องจ่ายให้กับ HOA ทุกเดือนเดือนละ 300 เหรียญเลยค่ะ เขาก็จะมาดูแลให้กับเราในเรื่องนี้นะคะ อำนวยความสะดวกสบาย บ้านหลังนู้นเขาใช้เป็น manual เนาะใช้มือทำแต่บ้านเราใช้เครื่องทำไม่แน่เขาอาจจะใช้เครื่องแล้วก็ ให้กับ เอ้ยเขาจะร่วง ใช้เครื่องแล้วก็ใช้manual อีกครั้งก็ได้ วันนี้ติดลบอยู่ที่ 5 องศานะคะเพื่อนๆ หิมะไม่ตกแต่ว่าอากาศข้างนอกมันก็หนาว แม่เขาใช้เครื่องก็ใช้แมนนวล แองเจล ล้นลาม ใช้มือกวาด เขาน่าจะมากวาดบ้านเราด้วยนะ สงสัยจะมากวาดบ้านเราด้วยละ เดี๋ยวแอนจะออกไปนะคะ ออกไปดู เห็นไหม เห็นไหม สโนว์ค่ะเพื่อนๆ ตกเมื่อคืนเนี่ย ไม่ได้ใส่ถุงมือ ออกมาข้างนอกแบบนี้ใส่เสื้อธรรมดาได้แต่ว่าอยู่ได้ไม่นาน เห็นไหม นี่รถคันนี้ค่ะเขาจะมากวาดให้ กวาดสโนว์ให้แล้วก็ปล่อยเกลือด้วย โรยเกลือเห็นไหมรถตรงข้างหลังเขาก็จะมีโรยเกลือข้างหน้าเขาก็จะเป็นที่กวาด นี่ค่ะหมู่บ้านแอนนะคะตอนนี้เวลาบ่าย 2 โมง Where is it? Oh, he gone already. He coming. เขามากวาดค่ะเอามือกวาด สเต็ปต่อไปก็คือการโรยเกลือค่ะเพื่อนๆเนี่ย เขามาโรยเกลือโจโดลาม มาโรยเกลือไม่ให้ snow มันละลาย อันนี้คือรถกวาด หิมะนะคะ นี่ค่ะรถคันนี้ค่ะตอนกลางคืนเนาะ ตอน ตีหนึ่งตีสองแอนก็จะได้ยินรถเขากวาดหิมะออกจากถนนนะคะและสองคนนี้เขาก็มาโรยเกลือนะคะเพื่อให้ หิมะมันละลายเนาะมันไม่จับตัวเดินง่าย